ยายอาบน้ำหรือยังอะ
ยังไม่มีอะไรเล่นครับ ไม่มีอะไรเล่น ไม่มีอะไรเล่น ให้เล่นฝาโค้ก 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 อ้อ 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 หนุกหนาน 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 นี่ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว มัน ขยับไปทางนู้น ขยับทางนี้ นี่ นี่ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป นั่นน่ะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอา เมา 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 หนุกหนาน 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 โอ้ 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 นี่ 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 เอาอีกแล้วมั้งเนี่ย เอาอีกแล้ว เวร เอาผ้าหน่อยดิ เอาเหรอ
เยี่ยวบ่อยจัง
เออ กินนมเลย เนี่ย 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 นี่ไง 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 ฝาโค้ก ฝาโค้ก นี่ <laughs> เอา ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว